ฮ่าฮ่า พาเพีย ตัวไหนอะกุ้ง
ไอ้ว่าโคตรวิ่งไวเลย
อุ้ยแหลกอ่ะ
ตายซะ
อุ้ยเจอแล้วหนึ่งคน
โอ้อย่าดิ้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช
โอ้อย่าดิ้นก็ตายดิ่โอ้ โอ้อย่าดิ้นก็ตายดิโอ้
โอ้ โอ้ skill bug ใครฆ่าตัว แบทแมนยิง
แอม ลองครับไอ้สูตรกางเกงฟ้าเมื่อกี้ได้กางเกงฟ้าเวลยี่แปดมาเฉยเลย
อ๋อนี่คือว่า มันมีโอกาสได้เขียวฟ้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมลุง
ครับไอ้สูตรที่ได้จากดันน่ะ
แล้วสูตรนั้นน่ะคือเราเรียนเราหายไปหรือว่ามันเป็นไอ้นี่ที่เราเรียนแล้วอยู่ตลอด
ไม่
ทำไมอ่ะตัวไหน มันช้ามากเลยเหรอ
ก็พอกดคลิกขวาปุ๊บมันแล้วแต่ชิ้นส่วนที่เราได้เราจะได้กางเกงหรือว่าได้อะไร
ไม่รู้อ่ะพรุ่งนี้ไปเปลี่ยนไปละ
ไม่คือว่ามันเป็นสตอเอาไว้เรียนแล้วเราเรียนอันนั้นได้ตลอดหรือว่ายังไง
โอ้โห ทำได้ตลอดครับ
เฮ้ยที่มันไม่ตายได้ไงวะใครอ่ะอยากรู้ว่าใครอ่ะ
อ๋ออันนี้แสดงว่าก็คือของดีมากเลยเนี่ย
เออ
คนนี้ใครอ่ะอากั้ง
ไอ้โลตัวไหน
ใครวะ
เหมือนเกมคีเวิร์ที่ผมเล่นอ่ะคือบางทีอะไป
อ๋อบอมเบอร์แมน
เรียกว่าไงอะไปตีบอสใช่ไหมแล้วบอสมันจะ drop
บอกว่าแมนพี่ดำไง
คือว่ามันมีตำราเกมอยู่แล้วที่เราซื้อ เอ็น พี ซี อ่ะพอคลิกขวาเรียนไปแล้วเนี่ยเราจะเวลาไปสร้างของอ่ะเราก็จะสร้างของที่เราเรียนไว้ได้แต่ว่ามันจะมีของแค่พวกเอ็น
อุ้ยแหลกว่ะ
พี ซี ขายจากของธรรมดาแต่ถ้าตำราที่ตกจากบอสอ่ะคงจะประมาณเหมือนเหมือนกันอ่ะเออแล้วก็สร้างของวันนั้นได้ตลอดไงแต่ว่าหาตำรายาก
โคตรแหลกเลย
ตำราจะตกจากบอส
อุ้ย
อย่างนั้นแหละนี่แหละตำรานี่แหละที่มันทำเรื่องของฟ้ากันน่ะ
ใช่ใช่ คือคนได้มานี่ทำรวยเลยเนี่ย
รวยรวย
โอ้ย skill แม่ง bug อ่ะ
เดี๋ยวก็ขายได้ฟ้ายิ่งแพงเลย
อ่ะ โดนัทแม่ง skill อย่าง bug อ่ะ
เราหาของมาทำตีชุดเดียวติดเลย
อ่ะ
แต่มันต้องใช้กางเกงเขียวเวลอ่าเวลเท่าไหร่วะ
แม่ง skill bug
เวลยี่แปดอะ
ไม่ฆ่าใครแล้ว
ใช่เนี้ได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยป่าป่านี่สอยจริงแล้วป่าป่า
ก๊อปมาอุ้ยก๊อปมีคูด เขี่ยก๊อปแม่ง ยิงแล้วหนีหานี่ โอ้โหดูกุ้งอ่ะ ไหนไหน กูโดนกลับมาฆ่าตาย อ่ะ เอา เฮ้ยไปไหนขยับก็ไม่ นั่นกลับมาตายห่าเลยแม่งเอ้ย ไปมากูกลายเป็นตัวแตกแต้มไปซะแล้ว อยู่นู่นอยู่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายกาซิกกาซิกไปไหนวะ วันพวกกูโดยกาซิกฆ่าตาย มานู่นเลย ไอ้เคี้ยก๊อฟมันก็ฆ่าแต่กูอ่ะ แม่ง
วิทย์ชวนตี้มาเลย
เหี้ย skill bug อ่ะไม่หงุดหงิดว่ะ
ฟ้ามีอะไร
ฟ้าไม่ได้อยู่ที่ห้องนี้เนี่ยไปอยู่ข้างบน ต้องพิมพ์ในกิลด์ฟ้าถึงจะเห็น
เกงใหม่โคตรเฟี้ยวสีสนิม <laughs>
หลังนี้เป็นชุดเกราะเลยนะวอ
น่ะขยับนิดเดียวแม่งไม่โดนแล้วอ่ะ โอ้ยฆ่ามา โดนตายตาย skill กูจะ bug ไปไหนครับ ไม่เห็น เอาเอ้ยสตันแล้วฆ่ามันหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วสตันแล้วหนีแล้วโอ้ยกา พี่ไม้
มันจะตายแล้วแล้ว
โอ้ย
ต้องให้มันตายต้องให้มันตาย
มันจับวิ่งหนีเข้าฐานโยก็ไม่ช่วยกูเลยนะ
อุ้ยฆ่าบอมเบอร์แมนได้ด้วย เอส เค โคตรเจ๋งอ่ะ
กูมีโล่กูมีโล่ กลับฆ่ากูไม่ได้
แป๊บทวิตส่งข้อความไม่ครบทุกคนเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่คุยไม่คุย
อยากรู้เหมือนกันโอเพนจะเหลือสักกี่คนแอมเอ้ย
ไม่ว่าง
<laughs> แต่ผมพูดถึงนี่ open คิวมันขยายได้มากกว่านี้นะ แล้วตอนเนี้ยคนยังไม่ค่อยจริงจังหรอกบางคนสามสิบก็ก็หายไปเลยเนี้ย open ผมว่าน่าจะได้เพื่อนเพื่อนเยอะกว่านี้แหละ บางคนอาจจะไม่ใช่คนเก่าอะไรเงี้ย แต่ผมว่าได้เพื่อนแล้วเกมเนี้ย
ไอ้เหี้ยฆ่ามันจะตายแล้วไอ้ย ไม่ตามเขามาฆ่าไม่มีใครมาดูเลยแม่ง โดนัททำไมมึงทำนิสัยอย่างเงี้ย skill ก็รู้ว่า skill bug อะ งอนว่ะ
ว่ายังไงโอเพนก็ต้องเล่นแทงอะเพราะตอนนี้ไม่ค่อยเชื่อใจใครแล้วอะ
กด skill แม่งไม่ติดเลย
<laughs> พอเล่นเอ็นแล้วมัน
ยังไงเหรอ
เราเรารู้จังหวะเข้าจังหวะออกแล้วเราก็เออว่าอยากจะจะทิ้งแล้วไงใช่ปะล่ะแอม
เอาหมายถึงเล่นวอลเหรอ
เออ อยากอยากจะเล่นมองเหมือนกัน แต่มันได้เล่นแทงแล้วก็คือแบบเราได้รู้จังหวะเข้าจังหวะออกอะไรแล้วไงแต่แต่มองมันเคยเล่นมาอยู่แล้วไงมันไม่ได้ปัญหาไง
อ่ะ
แต่ตอนลุงเล่นมองลุงก็เล่นสายเอาสายฮิวด้วยนะเอา skill สายฮิวด้วยเอาเอาเอาฮิวสายของสายฮิวด้วยนะ
โอ้ skill อย่าง bug อ่ะ
ลุงอัพผสมนะลุงไม่ได้อัพเอาแต่สายมองล้วนๆนะแอม เล่นผสมมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ผมว่าจะอัพ buff อะ จะมีอยู่สอง skill อะ buff เหลือแปด point แล้วที่เหลือนี่ไปสาย heal ล้วนเลย ตามที่คนนั้นบอกอะ ดีครับ ฟ้าทำอะไรมาเบอร์เบอร์
ฮะ
ทำอะไรมาเบอร์เบอร์
ไม่ทำอะไรเป็นเอง เดินไอ้เนี่ยแหละงง
ยังไม่ได้เหรอ
ยัง ดูทางมันดีไปได้ทุกทางอ่ะ
ดูดูไปวิ่งเอาวิ่งข้ามพี่ไม้พี่ไม้ฆ่าเลยนะ
แอม
ฮะ
เอาไว้พี่ไม้ทำอย่างเงี้ย
พาลงดันเลย
กันไหนอันยี่ห้าเหรอ
ไม่รู้ว่าอยากสามสิบแล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวไปพาลงดันยี่ห้า
สามสิบไม่ทันงอนไม่เล่นแล้ว
เอา
ใช่ฟ้าไม่สามสิบฟ้างอนไม่เล่นแล้ว
ฟ้าอาการหนักเลยนะเนี่ยเวลเท่าไหร่แล้ว
เวลยี่สิบเก้าแล้ว
เวอร์เวอร์เวอร์
อันนั้นน่ะไหวอยู่แต่เหมือนจะเห็นยี่สิบเอ็ดนะหรือยี่สิบเนี่ยแหละ
สิบเก้ามั้ง
ไหน
ฟ้าสามเก้าแล้วไม่ใช่เหรอ
ฟ้า
อ่ะ
เออเออเขาเอออยู่
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เอ้ยยะ